หญิงอายุ 66 ปีนะบอกว่าชามือเนี่ยมา 2 ปีแล้ว แล้วหลังจากที่ชาเสร็จแล้วก็ไปผ่าตัดไอ้พังผืดตรงนี้เห็นไหมเนี่ยไปผ่ามาเรียบร้อยแล้วสองข้างนะ หลังจากผ่าก็ไม่ได้หายชานะจะมีการชาทั้งมือชาทั้งขา แล้วเวลาเดินเนี่ยมีอาการเดินเกร็งและชาทั้งตัวเลย อันนี้ต้องระวังอย่างหนึ่งคือมันจะเป็นเรื่องของหมอนรองกระดูกสันหลังที่มันเสื่อมแล้วบางทีมันมีการเคลื่อนแล้วไปกดไขสันหลังนะเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังเลยหนึ่งคืออาการชัดเจนคือจะชามือทั้งสองข้างแล้วบางทีจะชาเท้าด้วย อันที่สองประวัติอันที่สองคือสำคัญเลยคือเดินเดินจะเซแล้วจะล้มง่าย เดินเกร็งนะฮะอันนี้หลักๆ อันที่สามคือบางคนที่เป็นเยอะๆเนี่ยมันจะกั้นอุจจาระกั้นปัสสาวะไม่ได้ ถ้ามือเนี่ยเวลาชาเสร็จพอเวลาชามากๆเสร็จปุ๊บเนี่ยปัญหาคือแค่เอามือไปจดกระดุมเสื้อเนี่ยยังจดลำบากเลย หรือว่าจะเขียนเนี่ยเขียนหนังสือเนี่ยลำบาก หรือว่าจะเวลาจะตักช้อนกินเนี่ยลำบากมันสั่นนะเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาตรวจร่างกายอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือดูว่ามันมี hyperreflexia หรือว่าไอ reflex ของร่างกายมันไวด้วยเนี่ยอย่างเราดีดนิ้วเห็นไหมนิ้วมันกระตุกเห็นไหมอย่างเงี้ยนิ้วกระตุก นะไม่ต้องเกร็งนะเนี่ยพอเราดีดปุ๊บเนี่ยนิ้วกระตุกเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ย อันนี้แสดงว่ามันน่าจะมีปัญหาที่ไขสันหลังนะอันที่สองไม่ต้องเกร็งนะแม่เดินหย่อนนะจ๊ะเนี่ยเห็นไหมเราเคาะเนี่ย เคาะเนี่ยขาเด้งเลยเห็นไหม เนี่ยไม่ต้องเกร็งนะจ๊ะ เนี่ยเด้งเลยนะ เนี่ยแสดงว่ามันมีไอเขาเรียกเป็น hyperreflexia การที่มี hyperreflexia หรือว่า reflex ที่มันไวเนี่ยแสดงว่ามันน่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติที่ไขสันหลัง เกิดขึ้นงั้นเคสเนี่ยพอไปเอ็กซเรย์มานะ เอ็กซเรย์มาจะเห็นว่ากระดูกคอมันเสื่อมนิดนึงตรงช่องนี้นะอันนี้2 3 4 5 กับ 6 5 กับ 6ในช่องมันแคบลงมา คือปกติเนี่ยหมอนรองมันต้องมีหมอนรองความสูงแบบนี้ ที่ว่ามันเสื่อมเนี่ยบางทีมันเสื่อมมันจะแคบไปแบบนี้แล้วบางครั้งจะมีหมอนรองดูมันเคลื่อนออกมาแล้วไปกดเส้นประสาทตรงนี้กดไขสันหลังตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นเคสเนี่ยถ้าเกิดเจอแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเอ็กซเรย์แบบนี้อาการแบบนี้ขั้นต่อไปจะต้องไปตรวจ MRI MRI คือการตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อจะไปยืนยันการวินิจฉัยว่ามันมีการเคลื่อนของหมอนแล้วไปกดไขสันหลัง ซึ่งในกรณีนี้นะถ้าเกิดสมมติว่ามีอาการมันแย่ลงและชาแล้วก็มันจะแย่ลงเรื่อยๆคืออาการมันจะเป็นมากขึ้นมากขึ้นที่ว่ามากขึ้นคืออะไรมันจะใช้มือเนี่ยได้น้อยลงน้อยลงเรื่อยๆจากที่ยกของได้ตอนหลังก็จะไอจดกระดุมเสื้อไม่ได้จนตอนหลังเนี่ยเขียนไม่ได้จะหยิบช้อนตักข้าวใส่ปากไม่ได้พวกนี้เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งที่แย่ลงงั้นพวกนี้การรักษาถ้าเกิดมันมีก้อนแล้วไปกดไขสันหลังจริงต้องมาคุยเรื่องผ่าตัด เดี๋ยวไปตรวจ